สวัสดีครับร้าน Toytorich นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองมาเล่นโกะโปรแกรมตัว Silver ตัวนี้ให้ดูนะครับ กด2ทีนะครับ กดวางแล้วก็กดเซต ก็จะ ได้ลงหมากนะครับ โอ้นี่กระดาน 19 เลยนะครับ กระดานอันนี้ก็เป็นกระดาน มาตรฐาน โห เป็นคอมที่ใช้ได้นะ เดินตามโจเซกิโอเค โอ้แต่นี้แปลกๆ กระโดด2ยาวมาเลย คือเมื่อก่อนที่ผมเคยเล่นกับคอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์นี่จะแบบเดินแย่มากเลย คืออันนี้ไม่ค่อยดีนะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยดีละ เดินแบบที่ผมเคยเล่นนะ คอมพิวเตอร์เมื่อก่อนอะ คือ มันอ่อนมากอะมันอ่อนชนิดแบบ คุณเพิ่งเริ่มเล่นโกะอะ ระดับฝีมืออาจจะประมาณแบบ 14-15 คิวอะคุณก็ชนะคอม ไม่ต้อง 14-15 ประมาณ 10 คิวอะคุณชนะคอมระดับยากสุดของตัวโปรแกรมได้แล้วครับ ผมกระโดดออกไปนะครับ ไม่ให้เขาหนีบ ผมมาแล้วก็เป็นการไม่ให้เขาสร้าง เขาเรียกอะไร ไอ้ขาว2เม็ดด้านบนให้มันสร้างตัวยากครับ เราก็พอมันสร้างตัวยากมันจะสร้าง2ห้องยากแล้วก็เราก็มีโอกาสจะล้อมเขาได้ แต่ผมว่าไอ้คอมตัวนี้ก็ไม่เร็วเลยนะ นี่ขนาดแบบง่ายสุดนะ ใช้ได้เลยอะ ให้พื้นที่มุมเข้าไป อันนี้ด้านล่างดีกว่าหรือเปล่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาช้อนข้างล่างมาก็ โอ้โหอันนี้ดีอันนี้ดีเนาะ ทำผมเสียเยอะมากเลย เสียทรง เสียรูปทรง ต้องเชื่อมรอยแผล พร้อมกับเขาได้พื้นที่ในมุมใหญ่ด้วย เตะเหรอ ไม่ให้เชื่อมหรอก กระโดดขึ้นมา สร้างตัวเองให้แข็งแรงขึ้นพร้อมโจมตีเม็ดผม จุดนี้ก็ใหญ่ฮะ กดให้เขา ไม่พัฒนา โอ้อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ใหญ่ โจมตีครับ โจมตี เห็นไหมผมขึ้นมาเป็นเส้นเลย เพื่อไม่ให้โดนล้อม ต้องหนีออกมากลางกระดาน ไม่งั้นโดนล้อมแล้วเดี๋ยวโดนกินตาย นี่ก็เชื่อมเม็ดหมากครับ ไม่ให้กลุ่มใหญ่โดนตัด โอ้มาโจมตีมุมต่อนะครับ หนีบโจมตี โจเดิม โจเมื่อกี้เลย เขาจะล้อมผม ผมก็เดินออกมาจากวงล้อม เขาก็เข้าไปพื้นที่มุม เอามุมเหมือนกับเมื่อกี้ มันต้องอย่างนี้เหรอ เดินเป็นสามเหลี่ยมโง่ ไม่สวยเลยเนาะ ไม่สวยเลย โอ้ เดินกันสวยด้วย กันด้วยท่านี้โห นี่คอมระดับง่ายเหรอเนี่ย มันยากจริง ยากมาก คือไม่ใช่ว่าคนระดับเพิ่งเล่นจะเล่นแล้วชนะเขาได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้ยตัดกินตรงนี้ใหญ่มากเลย ให้กินไม่ได้อะ ถึงจะอยู่ในวงล้อมก็ ต้องหนีออกมาครับ ต้องพยายามหนีออกมาครับ หนักหนัก อย่างนี้หนักเอาเรื่อง อย่างนี้หนักเอาเรื่องแล้ว ยิ่งหนียิ่งมีปัญหาครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ใหญ่ เราก็ ไม่อยากจะทิ้งเลย ตรงนั้นก็ใหญ่ อันนี้ไม่ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก โจมตีเส้นก๋วยเตี๋ยวผมละ พร้อมกับหนีเอาตัวรอด เชื่อมด้วย โอ้ เชื่อมด้วยป้องไม้ไผ่ เขาไม่ปิดนะครับ สุดยอด เล่นดีมากๆเลยอะ <coughs> รู้จักการต่อสู้การไล่อะ ผมว่านี่ คอมตัวนี้นี่ น่าจะมีเกิน 8 คิวนะ ผมว่าเดินได้ขนาดเนี้ย คงต้องยอมโดนตัดแล้วละมั้งเนี่ย ไม่น่าสู้ได้ ยอม ง่ายๆดีกว่า นี่ดีไหมอะ นี่ดีกว่า นี่แล้วกัน เป็นป้องไม้ไผ่ ป้องกันการเชื่อม ให้เขากินไป ให้ลองตัดดู มันช้าไปป่าวะตัดอย่างงี้ คือตอนนี้กลุ่มนี้ผมโดนตัดแล้วใช่ไหม มันก็จะอ่อนแอมากอยู่กลางพื้นที่ อ๋อ ต้องเล่นตรงนี้ดิ เราต้องไปโจมตีนี่เขา ให้เขาอยู่ในพื้นที่วงล้อมเรา เห็นไหม 3 เม็ดอันนี้เขาอยู่ในวงล้อมผมละ นี่เขาปล่อยด้วย มาเริ่มต้นใหม่ เก่งอ่ะ นี่ขนาดง่ายสุดแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงไหนใหญ่ <coughs> เขาก็จะสร้างตรงนู้นเนาะ นี่ได้ไหมอ่ะ นี่โอ้โหเล่นให้รอด สุดยอด มา โจมตีเข้าไปเรื่อยๆฆ่าได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ล้อมพื้นที่เขาไปก่อน เดี๋ยวมันก็จะเกิดช่องโหว่เอง สวย ให้ผมกินเข้าไปในมุมก็ได้นะ นี่ดีกว่าดีไหม หมากบังคับโอ้ยไม่สนใจด้วย สุดยอด นี่แบบไม่ธรรมดาจริง ต้องเนี่ยหรือนี่ นี่ปะ ให้เขาดิ้นรน ยากๆหน่อย ดับเบิลฮาเนะนะครับ เพราะว่าเขามีแผลเราโดนอัตลิมาเรายังกันได้ สุดยอดจริงคนนี้ คอมมันเก่งมาก งี้ปะ ไม่รู้นะมั่วๆ ตัดได้ไหมเนี่ย เขาจะตัดผมปะเนี่ย น่าจะไม่ได้มั้งเขาตัดเราตัด นี่เหรอ <laughs> ไม่รู้นะไม่ได้อ่านมาไม่รู้ว่าแผลมันเยอะ แต่นี้เราก็ต้องสร้างไอ้นี่เหมือนกันนะ ความแข็งแรง มันยังไม่รอดดีครับ อ๋อ ตรงนี้เขาตัดผมได้นี่หว่า เดี๋ยว นี้ดีกว่าไหม <laughs> โคตรช้าเลย แลดูช้ามาก คือตาม้าเนี่ยมันเปราะครับ มันมีโอกาสโดนตัดได้ ตัดแล้วเดี๋ยวต้องสู้กันอีก มันวุ่นวายมาก เอ้า มั่วๆเลย <laughs> ขอล้อมพื้นที่ตรงเส้นเนี้ย เขาก็จะขอล้อมเหมือนกันเนาะ คุณจะล้อมผมก็ล้อม นั่น คุณไม่ล้อม คุณโจมตีผมแล้ว อันนี้เรียกว่ายืนด้วยขาสองข้างครับ ยืนเพื่อให้กลุ่มมันมีชีวิต จะได้มีโอกาสสร้างสองห้องได้ง่ายๆ นี่เขาคิดจะรอดแล้วนะ คิดว่าจะเอาตัวรอด สร้างห้องรอด ได้ไหม เราก็ขู่ไปตาม จุดตัดต่างๆ สร้างห้อง พร้อมจะจับกินใช่ไหม เชื่อม พร้อมโจมตี โอ้ อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก กันรอยแผลแถมเป็น เซนเตะ เซนเตะคือมือนำ คือเป็นเม็ดที่เราต้องไปคอยเดินตามเขา โห แต่อันนี้ใหญ่มากอะ <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่อยากให้เชื่อม เชื่อมแล้วมันไปทั้งกลุ่มเลย โอ้ มีตัดสู้ด้วย สุดยอด เก่งมากเลยอ่ะ โอ้ มันก็เชื่อมแผล มีแต่เม็ดใหญ่ๆอ่ะ อันนี้เรียกว่า end game นะครับ พยายามจะ end game กัน โดดเข้าไป ทำลายพื้นที่ ล้อมพื้นที่นะ ไม่ให้เขาเข้ามาในพื้นที่กรอบของเรา โห โอ้ย เม็ดนี้เจ็บมากเลย มังกี้จัม ทำลายพื้นที่ข้างล่างแล้ว เผื่อๆจะได้กินด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองเม็ดนี้ดูสิ โอ้โห สุดยอด คุณนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ สวนทุกเม็ดน่ะ เถียงคำไม่ตกฟาก โอ้โห ดูเขาสิ ดูเขาสิคุณ เขาจะมาฆ่าผมอะ นี่คอมระดับง่ายสุดนะเนี่ย นั่น เอ้ย อย่างนี้คุณจะรอดเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ ผมว่าคุณไม่รอดนะ อย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดแห่งการดิ้น ไม่ยอมจริงๆ น่ากลัว รอยตัดมี นู่นนี่นั่นโน่น เราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น มันต้องตายสิกลุ่มนี้อยู่ในท้องผมแล้ว มันจะรอดได้ยังไง มันไม่ใช่ ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น โอ้เขาจะตัดผมนี่เนาะ อันนี้ผมกินไปก่อน อันนี้ผมว่าใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่มั้ง พยายามไม่ให้เขาได้พื้นที่ครับ อันนี้เริ่มตัดละ <laughs> เขาก็เชื่อมเนาะ เราก็ตัดง่ายๆ ไม่มีอะไร ว่าตัดกินได้หลายจุดเหมือนกันนะ ตรงนี้ แต่ผมว่าผมแต้มนำแล้วล่ะ คงไม่ต้องทำอะไรขนาดนั้นก็ได้มั้ง กลุ่มมันแข็งแรงแล้ว เนี่ยเดินไอ้พวกเม็ดอย่างเงี้ย มันเป็นเซ็งเตะ เขาต้องมาคอยรับ เม็ดมันใหญ่ เนี่ยเซ็งเตะ พยายามเดินเซ็งเตะไว้ครับ มือนำนะครับ มือนำ ปิดแล้วเฮ้ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เพื่อความชัวร์ จะได้ไม่โดนตัด โอ้โห นี่ลืมเล่นเลย เมื่อกี้เข้าไปได้ลืมเล่น อันนี้ก็ใหญ่นะครับ พอปลายเกมแล้วมันจะค่อยๆ สไลด์ลงมาเล่นที่จุดด้านล่างๆครับ เส้น2เส้น1เนี่ย เพราะว่าจะเป็นการเหมือนปิดชายขอบกระโปรง ของเกมของตัวนะครับ นี่ดีกว่าปะ โอ้ยนี่เดี๋ยวก็โดนเส้นเตะอีก ตรงนี้สิ ถ้าสวยกว่า สวย กระโดดมา มังกี้จัม ตรงนี้ก็ใหญ่เนาะ ทำอะไรกับเขาดี นี้ได้ไหม ปิดแผลสวย ตายไหมเนี่ย สร้างสองห้องรอด เหลือพื้นที่แค่นั้น นี่ได้ไหม aggressive มาก จะโดนตัดไหมเนี่ย เขาก็เชื่อมเนาะ เราก็เชื่อมด้วย เขาก็เชื่อม เราก็เชื่อม ปิดชายแดนกันไป หมากล้อมเนี่ยพอเป็นช่วงกลางๆเกมปลายเกมเนี่ย คือมันจะมีจุดพลิกจากพวกเทสึจิเม็ดแบบยากๆเนี่ย ที่นึกว่าไม่มีอะไรแล้วก็โดนกินแบบไม่รู้ตัวครับ ก็อันตรายอยู่ ต้องดูดีๆครับตรงปิดขอบกระดานอาจจะโดนกินโดยไม่รู้ตัวได้ เนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหใช่เหรอ ทำอะไรได้เหรอ ไม่น่าได้แล้วมั้งตัดอย่างนี้เลย เฉือนเขาเป็นส่วนๆเขาจะไม่แข็งแรงครับ โอ้เขาก็ใหญ่นะถึงผมกินก็ได้ ผมน่าจะใหญ่กว่า คอมเก่งอ่ะเก่งกว่าเมื่อก่อนมากเลยเมื่อก่อนนี่เล่นมั่วๆยังไงก็ชนะนะ <laughs> เมื่อก่อนนี่10 คิวนี่โอ้โห ให้คอมต่อหมากยังชนะคอมเลยอะ เอ้ยหมายถึงต่อหมากให้คอมอ่ะ นี่คอมเป็นเรื่องเป็นราวมากอะ เดินเป็นอะ อันนี้ไม่ดีละเดินทำเพื่อ อ๋อคิดจะมาตัดกิน ยังคาดหวังว่าจะกินได้ใช่ไหม ไม่ได้หรอก โอ้นี่ใหญ่นะใหญ่เหมือนกันนะ หรือเปล่า นี่ snap back ถ้าเขาไม่มาเดินนี่กิน3เม็ดนี้เลยนะ เขาก็ต้องเดิน เหมือนจะไม่มีอะไรครับใกล้จะปิดเกมแล้วครับ เดินปิดหมากไว้เฉยๆ ขู่เชื่อมมาแล้วก็ปิดเข้าไป ไม่ต้องรับอ่ะเนาะ คงไม่มีอะไร ตรงนี้ได้แต้มใช่ไหม <laughs> จริงๆ ก็ไม่มีอะไร เนี่ยตรงนี้ไม่มีว่ะ ขู่ตัดเฉยๆ เชื่อมพร้อมได้แต้ม ต้องตรงนี้ใช่ไหม นี้ได้ไหม ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่สิ แต้มตรงนี้ แต้มใหญ่ๆเลยเนี่ย เขาเดินมายังไงเราต้องรับมันเป็นเซงเตะนั่นก็เซงเตะ เวลาตอนที่เรากันเซนเตะเขาได้เขาจะเรียกว่า reverse เซงเตะนะครับ ความหมายคือเรากันไม่ให้เขาได้เซงเตะเดินตรงเนี้ยเพื่อกันไม่ให้เขาได้เซงเตะ หมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วมั้ง เราก็เดินถมพื้นที่ตรงส่วนที่เป็นขอบชายแดนนะครับ ถ้ามันไม่มีแต้มนะเราก็เดินถมพื้นที่ตรงขอบชายแดนได้มันจะได้นับแต้มได้ง่ายๆเนี่ยนะตรงนี้มันเป็นฉนวนพื้นที่มันก็เลย ไม่มีใครเป็นเจ้าครอบเจ้าของแต่ว่าเราถมไปมันจะได้นับแต้มได้ง่ายขึ้นอย่างตรงเนี้ย นะให้มัน มิดชิดกัน อันนี้เป็นอันตริด้วยถ้าเกิดแกล้งไปโอ้ไม่รับนี่กินทั้งยวงเลยนะ อ๋อยังต้องปิดหนึ่งลมหายใจตรงนี้ก่อน <laughs> จะหลอกกิน request นับแต้มนับครับ โอ้โหผมชนะไป51แต้มครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ให้ด้วยนะครับเล่นมาให้ดูนะครับผมว่า คอมพิวเตอร์ของโปรแกรมโกะซิลเวอร์เป็นยังไงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ